ลี่ มอลลี่กินยัมมี่ไหม มอลลี่ มิมี่ พี่เมงกินยัมมี่ไหม ยัมมี่ยัมมี่ นี่คือยัมมี่ที่ทุกคนรอคอยทุกเช้า มาเร็ว อุ๊ย แม่แล้วยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่น้องกินยัมมี่ไหมคะ ยัมมี่ไหมคะ ยัมมี่กินเหรอคะมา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 กินยัมมี่ยัมมี่ มาแล้วมาแล้ว มันจำได้ไงว่ากินทุกเช้าเวลาเดิม น้องกินยัมมี่เหรอน้องจะกินยัมมี่ กินไหมให้ใครกินก่อนดี ให้พี่เบิ้มกินก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงลูก1 2 3 4พอแล้วลูก เร็ว มอลลี่มอลลี่มอลลี่อยู่มากินนี่ เอามอลลี่อยู่ก็ไม่รอแม่เลย1 2 3 4ตึงพอแล้วลูก พี่เมงเดี๋ยวของพี่เมงต้องเทใส่ถ้วยนะคะเทใส่ถ้วยนี่ แล้วพี่เมงก็จะได้กิน นี่ของพี่เมง ไม่แย่งพี่ลูก โฟกัสไม่ได้ กินหมดแล้วอะ นิดนึงลูกอีกนิดนึงเดี๋ยวแม่จะไปเทใส่อาหารให้ นี่ค่ะลูกนี่ค่ะลูก โอเค โอเคพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูก